ฮลโลสบายดีมื่อนี้สิพามาทักลายบุญยากปนไดเนาะลายนี้ไม่ให้เฮาทักตรงมันเก้าตรงและบวกสองคอยสิเห็ดเก้าตรงสองสองเทือเป็นสิบแปดเนาะบวกสองเป็นสาวหลังจากเขาเห็ดตรงได้ตามความยาวที่เขาต้องการแล้วเนาะแถวทำอิฐแถวที่หนึ่งจะเป็นทางหลังไม่ให้เฮาทักคือกัดหมดเลยแถวทางหลัง แมนทักลงสองตองและกระทักขึ้นเจดตอง แล้วก็ทักลงสองตองขึ้นเจ็ดตองลงสองตองแบบซีไปจนมือแถวลงสองตองสุดท้ายต่อมาจะเป็นแถวที่สองแถวทั้งหน้าปม่ให้เฮาทักขึ้นสองตอง เอาได้ก็ไปทางหลังแล้วทักอาทีอาทีหมายคมว่าเอาเล่นสอดเข่าแบบซีเนาะสอดเข่าจังสิแบบนี้ระวางสองอันนี้แล้วก็เอานี่เกาะมาแบบนี้แล้วสอดเข่าหูนี่อีกสอดเข่าหูนี่แบบซีแล้วก็ปุดออกเนาะเฮ็ดสองเทือ่อ จากนั้นให้ทักสองตองพ่อมกันเอาเล่นกอมาทางหน้าทักลงตองหนึ่งวันนี้กลับคืนไปเห็ดแบบเก่าเนาะทักขึ้นสองตองเอาเล่นกอไปทางหลังทักอาทีเนะสอดเขานี่ จึงปุดออกเห็ดสองเทือถักสองตองพร้อมกันเอาเล่นก็มาทางหน้าทักลงหนึ่งเหลือสองตองสุดท้ายแม่นเฮาทักขึ้นอย่าลืมว่าทางหลังแม่นทักคือกับแถวทําอิดนะเ้อ เ่ามาจะเป็นแถวที่สนะีเนาะแถวทั้งหน้าไม่ให้เข้าทักขึ้นสองทักลงหนึ่งแล้วก็ทักอาทีแล้วก็ทักสองตองพร้อมกัน แล้วก็เอาแล่นก็อมาทางหน้าเนาะแล้วก็ทักอาร์ทีอุ๊บทักอาร์ทีแบบนี้แล้วก็กลับคืนไปทักแบบเก่าเนาะทักขึ้นสองตองทักลงหนึ่งตองทักอาร์ที ทักสองตรงพ่อมกันเอาเล่นกอมาทางหน้าทักอาทีเหลือสองตรงสุดท้ายไม่ให้เฮาทักขึ้น ี่แถวที่ห้าแถวทางหลังเนาะคอยชีลองักคอยชีทักให้เบิงเพราะว่ามันเป็นวุ่นวุ่นอยู่แถวเนี้ทักลงสองตองเห็นบ่มันจะเป็นแบบสิหลายลายเส้นแบบสินะทักขึ้นเจ็ดตอง แล้วก็ทักลงสงตรงทักขึ้นจิตตองช้างหลังมันจะเป็นแบบสิ แล้วก็ทักลงสองตองแบบสิต่อมาแถวที่กเนาะแถวทั้งหน้าไม่ให้เข้าทักขึ้นสองตองแล้วก็ทักอาทีป่ปลดออกแล้วก็ทักสองตองพร้อมกัน เอาเล่นก็ามาทางหน้าทักอาทีแล้วก็ทักลงหนึ่งตองจากนั้นให้กลับคืนไปเริ่มต้นใหม่ทักทักคืนสองเอาเล่นก็ไปทางหน้าแล้วก็ทักอาทีหนึ่ง ทักสองตรงพรมกันเอาเล่นกมาทางหน้าทักอาที่หนึ่งแล้วก็ทักลงหนึ่งตรงยังเหลือตรงสุดท้ายไม่ไ่นไห้ฮาทักขึ้นสองตรง ต่อมาจะเป็นแถวที่แปดแถวทั้งหน้าม่ในห้าทักขึ้นสองตองทักลงหนึ่งตองทักสองตองพร่อมกันเอาเล่นเข้ามาทั้งหน้าทักอาที่สองเทือ หนึ่งสองวันนี้กลับคืนไปทักแบบเก่าทักขึ้นสองตรงทักลงหนึ่งตรงทักสองตรงพ้อมกันเอาเล่นก็มาทางหน้าทักอาที ยังเหลือสองตรงสุดท้ายมม่ให้เฮาทักขึ้นบันนี้แถวที่สิบแถวทั้งหน้าคือเกานะ่าเนาะทักขึ้นสองทักสองตรงพร้อมกันเอาเล่นกอมาทาั้งหน้าทักอาที่สองเทือ จากนั้นให้ทักลงหนึ่งตองและกลับเริ่มต้นใหม่อีกเนาะทักขึ้นสองทักสองตองพร้อมกันเอาเล่นโกามาทาั้งหน้าทักอาที ลงหนึงเหลือตองสุดท้ายไม่ให้เฮาทักขึ้นสองตองวันนี้แถวที่สิบสองแถวสุดท้ายเนาะทั้งหน้าไม่ให้เฮาทักขึ้นสองตองทักลงหนึ่งตองทักอาทีสามเทือ จากนั้นกลับคืนไปทักแบบเก่าทักขึ้นสองทักลงหนึ่งทักอาที่สามเทือ่อ เหลือซองตรงสุดท้ายมมนในเฮาทักขึ้นออกมาก็สิเป็นแบบซีเนอะลายมันเวลาเฮาทักออกมามันก็จะเป็นแบบซีเนาะลายมันอันนี้จะเป็นทัางหน้าอันนี้จะเป็นทางหลัง ลายนี่โบยากปันไดเนาะมีสิบสองแถวทักแถวทําอิดไปทอดแถวสิบสองแล้วก็คับคืนไปทักแถวที่หนึ่งคืนเนาะลายนี่นะโอเคหวังว่าเพื่อนๆทรงสิมักนอกลาลนี่